คำเจเวนจะปวดปันไหนกระโดดในคือเก่าเชิงลังแต่จังทางความบ่ตายความผิดหวังกระบะความละอายเราออกจากหัวใจก็ไปมาเดียนมันตัว ไปรอความบอกกับเขาเศร้าเศร้า ดี ดีคนคนคนที่บ้าน ใจจะขอเป็นอย่างไรน้อยมันอุกอังตรงที่ไอ้อังอยู่สูงสมหวัง ไอ้น้ำตาพังกะแล้ว เป็นคนแพ้ตามภาษาอาหารกินเศร้าคำเป็นคนแพ้ตามภาษาอาหารกินเศร้าคำเสียบน้ำแจกแก่น้ำเมียน้ำลองตัวย้ำคือพอละเป็นโทษมาตามตลอดโทษนะครับจะจับตั้ง กะแล้วตาใจ ของนางเด้อของนางเด้อ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจจ้า ประสานงานให้ต่อเพียงจากยโสธรลูกศิษย์ผู้เอง
มีรักไว้ที่ใจมันก็เหมือนไฟ ร้อนเรา เดี๋ยวจะรักสามเศร้า มันไปหมกเขา หญิงหนึ่งชายสอง เจอบ่อยครั้ง ผิดหวังไม่อยากจะลอง มีทุกข์มากมายกายกอง ปวดสมองหัวใจลอยลอย จะเป็นละคนมีปมด้อย จะเป็นคนมีปมด้อยแต่ลอยคือเมฆไหลล่องเคยล่องเจ็บปวดรวดร้าวมาแล้วไม่แหงใจ จะทำผืนรักทั้งใจจะไม่รักยิ่งใดนอกจากแม่ฉันอิสระอยู่อย่างทุกวันที่ขึ้นวันกันวันนิดวันหน่อยไม่เป็นต้องการในกรงของใคร ความรักฉัน ฉันทานเข้าวัดป่าแล้ว หวังปั้นดวงแก้ว แต่แล้วก็ต้องพระไป เพราะหญิงชายคู่นั้นที่เขากล้าใจ ทุกวันฉันไม่มีใคร เป็นลายบังคับบัญชา ไปใส่ละบอมีไฟถาไปใส่ละบอมีไฟถาใส่ของไทยเอินคือเก่าพ่อเรากลับไปนั่งสุดเราเมาแล้วกับแม่นนอนร่อนตามอำเภอใจความรักเป็นไทยไม่อยากจะรู้สตรีนั้นคือศัตรูถ้านั่งใจอยู่จึงมีเสรีแต่ใช้สมองที่มีทุกวันทุกวีทำมาหากินช่วยแม่พลิกพื้นพื้นดินให้เป็นพื้นดินทองไม่มอง หัวใจเป็นอิสระ ชายคนนี้นะ เบื้องหลังเบื้องหน้าไม่มี จะเมาจะแอน ก็ยังมองโลกแง่ดี หัวใจไม่มีราคี เหมือนกับ ผู้หญิงบางคน อดทนละคือขังใจไว้ อดทนคือขังใจไว้หัวใจบ่เคยงอผู้อื่นคงขึ้นในอดีตของคุณเดี๋ยวนี้มีที่บ่มีขอนาทีมันความมันมีหัวใจบางแพ้ละทำใจบ่ได้ นอนเลียแผลใจให้มา ฟื้น
น้องโชคชัยจากอุบลราชธานี
เดี๋ยวต่อครับพี่น้องครับ ดอกจานบานแล้วตัวทองดาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายนคิดฮอดขวัญใจคนจนที่เคยเก็บต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลายที่ยังจำได้ในต้นกระโดนสัญญาอยู่ข้างกองโพนน้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักเดิมไปสายกระดวนน้องลาเจ้าบอกมาสัญญาเพิ่มเติมดอกจานบนกลางทุ่งเดิมที่เราเคยเริ่มสบตาสัมพันธ์ ก่อนผู้สาวก่อน รักพันไห้หัวใจคนเก่ารักพันไห้หัวใจคนเก่าเลยมานั่งโศกเศร้าคอยเจ้าอยู่นะเลี้ยวขึ้นฟ้าที่ป่าปีตะบนหัวใจเลยทบทวนว่าเป็นแบบนี้ไปได้เห็นชังใดหัวใจหัวแหงเห็นชังใดหัวใจหัวแหงเห็นดอกจานสีแดงย้ำเศร้าย้ำคำคิดถึงคำคอยเบาของเจ้าสู้ย้ำเจ้าของเจ้ามาเถิดขันเถิดห่วงเก็บดอกจานไปพ่อใส่มือของอาย มองดอกไม้หัวใจสิ่งกัน เก็บดอกจานมันในสัญญา จักกะจานเดไรร้องมาควายน้อยกลางนาจ้องเป็นพยานคำหวานคือรักบริสุทธิ์แล้วมาสะดุดหยุดลงตรงนั้นปีนี้กลางทุ่งดอกจานที่มารำพันเดียวได้ไรแฟนเจ้าดอกจานเลยบ้านกลางทุ่งไปบ้านในกรุงเสียแล้วละนอ กลายเป็นกุหลาบประดับใจผู้ใดนอที่คนมอสอรอทางกลางนา เดี๋ยวมาท่าสัญญาบอกเก่ายังไปท่าสัญญาบอกเก่าเอ้ผู้สาวละบ้านละไผ นั้นบ่สนนี่บ่พ้นเอาความเก่าความหลังยอก็บังกับน้ำบ่สั่งในใจอาย ปั่นใจไปให้ใครเขาคลองปล่อยให้ทุ่งทองละมองเป็นทุ่งแล ถึงยามดอกยางสีแดงใจแสลงแกล้งทรมาน มาคอยวันหลายปีพ้นผ่านคอยวันหลายปีพ้นผ่านดอกจานบานแล้วก็ลนคือความมักแล้วก็ห่างปานกาวมาเสกเพราะเพียงเสือลอกที่นอกเป็นทางผ่านอดีตรักนั้นจางสงานตาย ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ชายอิสระ ได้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  ตอนนี้เอาแค่นี้ไปก่อน โอเคโอเค เจ้าเจ้า โอ้ใจของชายนั้นไม่แน่ชอบมันแปลรักไม่แน่ดังแปลพันความแค่รักถนอมตั้งดวงจันทร์ส่วนที่นั้นเป็นดังลืมลม ไม่แล้วไม่ได้แล้วแนวตานาบ่มีทางวาสนาสำนอง สำนองที่มองข้ามบ่ดำใจน้องตั้งปีตั้งแต่รำพันวาสนาสาวดำที่สาว เอ้ยลงใจ น้อยใจแท้เหลืออันหนัก ว้าวตกเป็นตาความรักมันหนัก ตกหลุมรักความคนหนักตาลอย เรามองน้ำตาน้ำเหมือนกาดำดำหรือแล หรือแหลบอกให้แล้วนะพี่มีบ่ดำดอกปี ดอกปีและตีน้องมีเอ้ยพี่อย่าเย้ย อย่าเย้ยว่าตั้งแต่นางดำพันได้มัมสักคำย่านแลน้ำโอ้ยเมื่อบาน โอ้ย โอ้ยกลับไป100 ล้านเด้อค่ะ มีผู้ใดอยู่ใน500 ล้านได้บ่ค่ะอยู่เด้อ น้อยใจตัวเองเหลืออนาถตกเป็นทาสความรักมันหนักสมอง ตกลงรักต้องอุ่นน้ำตาลอยอุ่นเอามองน้ำตาน้องเหมือนกาดำดำเหลือแหล เหลือแหลของไปแล้วนะพี่มีบ่ดำดอกปี ดอกปียังมีน้องพี่ พี่อย่าเยอะ อย่าเยอะว่าตั้งแต่นางดำท่านได้มาสักคำย่าแลน้ำโอ้ยเมื่อบาน โอ้ย อ่อนแน่
แล้วก็ถึงฤาษีเถ่านอนเนาอยู่ในป่าอยู่กับสังกะลีลอยอยู่สาม คนเดินทางมาตั้งแต่แดนกวางแดนไกล หมอนี่เดินทางมาจากภาคอีสานส่วนคนนี้เดินทางมาจากภาคกลางส่วนคนนี้มาจากภาคเหนือเจ้าแต่ละคนแต่ละคนปีกองก็หลับเรียนวิชากับหลวงปู่หน่อยไปหาต้มน้ำสองน้ำซ่าให้หลวงปู่สักถอดปู่ว่าปู่จะกินน้ำซ่าเอานอนสักเดียว
ต้มน้ำซ่าวันนี้
ไปบักลาป้าไปกูรู้สึกว่าสิมีแขกไม่เกี่ยวมาจับกูได้หรือเปล่า
ลักษณะไอ้
ไปบักลาไป
ก้าวถึงแก้วนามา เดินฟ้า มาหลายวันเอ่ย ตามหาเขาสู่เมรุบ่ทันนอทันพอแต่หัวใจบ่มีทอ ก็ฝันลอยฝันฟ้า และสาธุเด้อ ลูกเทวดาทั้งเก้าไม้ซอยคุมโอ้ยน้ำกุมและเลี่ยมบัง องค์เทวาให้เลี่ยมกังทุกเก้ายังอย่ามีภัย ขอให้สมมาโน ใจ ซอยเด้อในเท่านี้ ซอยเด้อ ในเท่า นี้ แม่จ๋า พี่น้อง ไปจังไหนเดี๋ยวนี้ข้างล่างเลยไปจังไหนก่อนไปจังไหนก่อนไปจังไหนก่อน ซอยแก้วน้ำหาของพระสุเมนเนี่ย ยังมาสามมือสามคืนหรือว่าพ่อจะเทือของพระสุเมนหรือแม่ ย้อนมาอย่างได้พูดมา เขาบอกเอ็นยังไงกันเบิร์ดอร่อยโอ้ เอาไม่ยังบาดเอง จ้า โอเคอีบอกตามเอาที่สบายใจ อยู่คนเดียวนะอยู่คนเดียว ไม่มีใคร ว่าเว ที่ขี้บอกเหงา และเดียวได้ อยากมีผัว
โอ้ยเศร้าเนี่ย จักเพลงหยังดอกเว้ย
พ่อผัวมันสิยาวเปิดตัว ไปใส่เบิดแล้ว
หลังจากอีนางแก้วนามา มันเดินทางลอดแลมมา3 มื้อ 3 คืน
แม่แล้ว
ในขณะนั้นเขามันก็บ่ได้กิน
หิวขี่โอ้ยหิวข้าวจะกินก๋วยเตี๋ยว
น้ำมันก็บ่ได้อาบ
อาเพชรยังอาเป็นพวกเกียเดียวโลด
หัวมันก็บ่สา
ว่าสาขามาคุยคุยเม็ดเม็ดจังสี่ละ
อีแก้วอยู่กลางป่า เปล่าเปลี่ยว
เบาเปียว
วอกเว เหลียวหาไผก็บ่พอ
บ่มีจักคน
หิวก็หิว
หิวอยู่
ในขณะนั้น
ในขณะนั้น
อีนางแก้วมันเหลียวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ใส่ทางไหน
ซ้ายถืออยู่ทางนี้ล่ะ
แลขวา
ขวา
แลขวา ในขณะนั้น สายตาอีนางแก้วมองไปเห็นแลไล่อยู่ทั้งบน
อะไร
ตายตายอีแก้วมึงตายบ่ตายหานี่มึงบ่ตายก็เสือเอาละ อีแก้วตั้งสมาธิ
ตั้งสมาธิกันเด้อ
ตั้งสมาธิดีๆแล้ว อีแก้วสงสัย เอ๊ เบิ่งจังหนึ่งมันคือจังนกเขาแมว
อย่าง
แต่ว่าเบิ่งจังหนึ่งคือจังงูเหลือมมีหมา สิว่าเสือก็บ่แม่น สิว่างูก็บ่แม่น
ต้องไปว่าไกลๆมาแล้ว
มันคือกัน อีแก้วยางเข้าไป ยางเข้าไป ยางเข้าไป ยางไปไกลๆพอดีอีแก้วเห็นคอดอยู่ข้าง เอาละ มันสิเป็นหยังก็เป็นแล้ววะ
แค่แน่นอน
อีแก้วตายเธอเดียวว่าตายเพราะสองเทื่อดอกอีแก้วตัดสินใจเงือกคอนขึ้นฟาดตะกางหลังแก้วฟาดกลางหลังฟาดเลย
ปากพ่อปากแม่กันแน่น่ะ ปากพ่อ มึงหยุดเดี๋ยวนี้อีแก้ว
พูดเลย ว่าในตายสิ
นะ ตายจะไหนปูนางสมาธิเอาละอีแก้วหนามา
โอ้ เพื่อนเรื่องนี้
ฮะ
เพื่อนเรื่องนี้บอก
เลือดเสีย
ว้า ปูจากซื้อแก้ววะ
ปูแต่รู้ไรกันนั่นอีกนะลูกจ๋าปูหูวัตถุสิ่งทุกอย่างที่มันกำลังเกิดขึ้นในตัวเจ้า
โอ้ ยแสดงว่าปูมียานทิพย์
เป็นใจได้แล้วลูกจ๋า
ให้ขี้น้องนะ
มันคนละอย่าง
โอ้
ลูกแก้ว มาพอปูแล้วเอาละมาเมื่อนี้ปูสิไขวิบากกรรมของเจ้าเจ้าหูจักประวัติตั้งแต่ศาสตร์ก่อนของเจ้าเจ้าเป็นผู้หญิงที่สวยสดงดงาม
โอ้ย อีหลีบอก
แล้วเจ้าเกิดมาศาสตร์นี้เจ้าจะได้รับผลวิบากกรรมของเจ้าเห็นมาไว้ถึงศาสตร์ก่อน
คือยังบ่นี่
โตเป็นคนหัวเป็นหน้าแบบนี้ลูกจ๋า
โอ้ย ขันมาจังสันนี่แค่นี้แก้วงามในวาสนา
เอาละเดี๋ยวปูจะเสียค่าจ้างเจ้าผู้หญิงสวยสดงดงาม
เฮ็ดแก้วให้แก้วให้ผัว
เจ๊ให้เจ้าเป็นคนพิเศษคนมีวิชาไปนั่งเจ้าพ่อนั่นลูก
อยู่ใส่ล่ะ
นั่นละพ่อนั่นละ
อยู่นี่บ่ นั่งก็ได้สัน
มองนำปูเอง
โอ้
โอ้ย
ยจะเป็นลบลวงอีก
หันหน้าแสดงกันแล้วปะหันหน้าหน้าเพีย
หันไปเฮ็ดหยังพี่น้องกำลั
ตั้งจิตตั้งใจที่ฐานเอา
งตั้งขนาดนั้นหันไปเฮ็ดหยังก่อน
นางลง อยากอายพี่น้องแต่ว่าแจกก็ได้น่ะนั่นนั่น มึงนั่งต่อไหมเนี่ย
บ่แมน บ่แมนดอกมันออกมาอีนี่เพิ่นนะ
อัน
อีหลา
จับไปที่ดีไหมยัง จะไปหยอกมันตั้งจิตตั้งใจที่ฐานเอาก็ต้องเพื่อเกิน
อีปิงกะจับพ่ออีปิงนั่นแล้วเนี่ย
อีปิ่งยังไม่เห็นเพื่อแช่
นั่นเดี๋ยวมันจับแบบดำๆอยู่นี่แม่
จะไงมันหลุดออกเองลูกละ เพราะเราเมื่อเกิดตั้งจิตตั้งใจที่ฐานเอา
พระมือบอก
เอาต้องสองขาด่าเกิน
นะโม
ขาหน้ายุ่นทักเทีย
ปูมันอยู่ขาเทิง
มันมีขาเทิงขาแรง
ขาเทิงมีขาเทิงอันนี้มันขาไต้
เอาเราเมื่อเกิดตั้งจิตตั้งใจที่ฐานเอา
จ้า
ได้นาไม่หลักเรื่องนิสัยเก่าแล้ว
เฮ้ยผู้ใดสิรับประกันปนั้น
เอาละ
ไปจากไหน
นี่ละกูจะเสกเข้าใจจากผู้หญิงสวยสดงดงามโอ้ ในถ้ำของพระฤาษีในถ้ำของพระฤาษีมีแต่แมงปีและแมงวันเป็นตา
พี่แม่
เป็นตา อีนี้มีแต่แมงปีและแมงวันเป็นตา
ไม่มีแมงวันและไม่มีแมงวันละตัวแฟนมาจากไหนและไม่มีแมงวันละตัวแฟนมาจากไหนจากต้นฉบับ
ได้กันไหน ป้าก็ พระทางกูทำมาดี2 ปียังติดข้าข้าเรื่องตอนนั้นกูได้
โปรโมทเพลงเจ้าของที่ซื้อดอกตัวแฟนมาจากไหน
เข้าแล้วมาได้ตั้งจิตตั้งใจที่ฐานเอา
จะเป็นไห้ดอกเว้ย เมื่อเพิ่นประกาศที่ยังบอกเมื่อกี้ ฮะ เปิดจอ
เปิดจอได้เด้อทีมงาน
เมียกู มันก็เปิดแท้
เอาตั้งจิตตั้งใจที่ฐานเอาผู้ใดคิดจะเปิดได้ทุกงาน
อยากค้นสวยเราอยากค้นสวย
โอ้ เสียงพาพาเปียง พาเปียง พาเปียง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 
ในขณะนั้นฤาษีเจ้าก็องอาจประคาถาด้วยกุศลที่ทำมาจงเปิดทางให้นางแก้วนางถูกมาโดนแล้วคนเขาดื้อคนเขาซาเขาเอิ้นอีหน้ามาเหมือนบ้านทั่วเมือง ด้วยบุญบารมีของนางแก้วที่สร้างสมมาแต่ชาติปางก่อนบัดนี้จงเปิดรูปร่างหน้าตาที่แท้จริงของนางแก้วณบัดนี้ สมมติบาทนางแก้วนามาจากนี้มอบหมายหน้าที่กับนางเอกสาวออกแอบละไมแสงทองเพชรบ้านแพง
ปู เป็นไปได้จังไหนจังปู
นี่ละนาที่แท้จริงของเจ้าจะสาบของก่อน
เดี๋ยวพี่งามแท้
งามจังกว่า
ปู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 
นี่มาจะได้เจ้าแก้ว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 
เกี่ยวงามปู
ที่เป็นข้างในได้มาได้ดอกดอก กูอยากกิน
พี่น้องเกี่ยวงามปู ขอเสียงเกกับให้ขอนแก่นแน่
เฮ้ยแต่มันกูหลงห้องน้ำเขา
ปูคือเห็นได้
อ้าวนี่ตรงมนต์คาถาของหลวงปู่มันวิเศษแท้แน่นอนนะลูกจ๋า
เบิ่งรูปร่างของแก้วสวยสดและก็งดงามแบบนี้พาลอนบินดินต้องหลงแก้วแน่นอนเลยจะปู
เอ้ยหลงแท้แน่นอนนะลูกจ๋า
ว่าแต่ปูคือเห็นได้ เบิ่งผิวของแก้วขาวปานหยวกเลยจะปู
โอ้ยมาเขาจะได้เป็นคนหน้าแขนแต่มึงกันคักไหนผ้าแต่เดี๋ยวเมื่อกูเปลี่ยน
ปูก็จะเป็นบ้าคักเขาก็รู้สึกว่านางเอกขอบผิว
ธรรมชาติลูกหลานไปขึ้นไปนั้นต้นพ้นเดี๋ยวกูจะมอบของพิเศษให้กับตัวลูกหลาน
ของวิเศษอีหยังอีกปู
เอาลูกแก้วรับตะลบแบบมือมาลูก
แก้วตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
อันนี้ก็คือลูกแก้วพิเศษลูกแก้วพิเศษตรงนี้มีหน้าที่ไว้กับแปลงกายของเจ้านะลูกนะ
ว้าว
ลูกแก้ว ข้าเจ้าก็ยิ้มสวยสดงดงามแบบนี้ปูที่ตั้งซื้อให้ซื้อบางแก้วมานี่นะลูกจ๋าเด้อ
แก้วมานี่บ่ปู
ข้าเจ้าอยากเป็นชายหนุ่มชายรักสกันกายได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ของหนาเจ้าก็ตั้งจิตตั้งใจที่ทานเอาเสลูกแก้วตรงนี้เข้าใจว่าลูกจ๋า
จ้าปู
แต่ว่าขันเป็นชายหนุ่มชายรักสกันปูที่ตั้งซื้อให้ซื้อบางผ้ามานี่นะลูกจ๋า
เป็นผู้ใส่ก็ได้บ่ปู
เป็นผู้ชายก็ได้สักลูก
ปู เป็นกระเทยได้บ่
ลูกแก้ว มันเป็นจังสันเนี่ยมึงอย่าไปหาบอกว่าเป็นกันได้สันนะลูกโจสาวนายเพชรประแพงได้ลูกแก้วดอกนี้เลยอีหากว่ามึงสามสี่ลมมันพิจารณาเทยไว้ต้น
ปูก็จะเป็นตาคักเนาะ
ลูกแก้วเดี๋ยวกูสมัครของพิเศษให้อีกอย่างหนึ่งหน่อยหน่อย
ของวิเศษอีกบ่ปู
ครับแตง
ข้าวมาบักลา
ยังปูเอิ้นหลายให้ยัง
ใส่ละความมาเคยขาดที่ใส่ละอาวุธประจำกายของหลวงปู่ที่ปูแข้งหนักแข้งหนามันจะใส่ไปเอามา
โอ้ยมีดนั่นดิ
ไปเอามาบักลา
ไอ้
มันวิเศษอีหลีบ่ปู
เอาของพิเศษมาให้ปูแน่เร็ว
มาละปูมาละปู ไปหาสแต็กกันมาสัมผัสคุณเนี่ย
แก้ว
ลูกแก้วอันนี้ก็คือมีดอิโต้ มีดอิโต้ดอกนี้มีนาทีจะสองอย่างนะลูกจ๋าดาที่แรกของมันคือเป็นอาวุธประจำกายของเจ้าไว้ตะปกปักรักษาเจ้าพาได้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกของหน้าที่ที่สองคือไปตัดเสียงเขาพระสุเมธถวายเขากับพระเจ้าและลูกจ๋าเด้อ
เขาพระสุเมธบ่ปู สั่นแก้วสิฟ้าไปเขาพระสุเมธแก้วอยากเป็นผัว
ไปออกเดินทางลูกมาสิคำทางตา
แก้วกลับแล้วปูแล้วจ้ะ
ถึงแล้วลูกจ๋าอันนี้เจออีหลี
ในตอนนี้ สิบนิ้วยกจอก็กราบลาพ่อ ปู่ฤาษี แก้วมานี่ขอลา พ่อปู่ฤาษีท่าน ไปจัดการตามที่ มีบัญชาดอกคนสั่ง เขาพระสุเมนต้องได้ตั้งออกมาเข้าพิธีลา ขันมาได้นั่นนาโทษใหญ่